สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เจมี่เรดแนปเชื่อว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สามารถเล่นในตำแหน่งกองกลางได้แบบสบายใจแล้วเพราะมีคอเนอร์แบรดลีย์ก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมเรียบร้อยแล้วเจมี่เรดแนปอดีตกองกลางลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้นได้ค้นพบแนวทางที่จะสามารถส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางได้แบบถาวรแล้ว นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้คอเนอร์แบรดลีย์สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลและสามารถฝากตำแหน่งแบ็คขวาให้ผู้เล่นรายนี้ดูแล ได้แบบสบายใจอีกด้วย ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ไม่จำเป็นจะต้องมาพะวงกับเรื่องเกมรับและการหลุดตำแหน่งเหมือนในช่วงที่ผ่านมานั้น ในตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้จะสามารถกลับมามีสมาธิในตำแหน่งกองกลาง และช่วยทีมผลิตสกอร์ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนโดยในเกมคาราบาวคัพนัดล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่ลิเวอร์พูล เปิดรังแอนฟิลด์และพลิกกลับมาเอาชนะฟูแล่มไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั้นนอกจากการทำประตูของเคอร์ติสโจนและโคดี้กักโปที่ถูกจดจำนั้นก็ยังมีฟอร์มการเล่นของคอเนอร์แบรดลีย์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างก็ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของแบ็คขวาวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เป็นอย่างมากจนหลายฝ่ายมองว่าคอเนอร์แบรดลีย์นั้นจะสามารถก้าวขึ้นมาแทนที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในอนาคตอันใกล้นี้ได้แบบสบายๆ โดยทางด้านของเจมี่เรดแนปอดีตนักเตะลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสกายสปอร์ตในช่วงการถ่ายทอดสดโดยแสดงความเชื่อมั่นว่าคอเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาวัย ยี่สิบ ปีรายนี้จะเป็นตัวเลือกที่สำคัญของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะการลงเล่นแทนที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปต้องการที่จะขยับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ขึ้นไปเล่นในตำแหน่งกองกลางโดยก่อนหน้านี้หน้าที่ในตำแหน่งดังกล่าวนี้จะตกเป็นของโจโกเมสแต่สำหรับในตอนนี้ที่คอเนอร์แบรดลีย์สามารถแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ทำให้ทางเจอร์เกน คล็อปอาจจะไม่จำเป็นจะต้องโยกโจโกเมสมาเล่นในตำแหน่งดังกล่าวนี้อีกต่อไปแล้วใช่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปน่าจะกำลังหัวหมุนเกี่ยวกับนักเตะที่จะก้าวเข้ามาเป็นแบ็กอัพให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แต่สำหรับในตอนนี้ผมเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปก็น่าจะเบาใจได้เป็นอย่างมากแล้วเพราะการแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของคอเนอร์แบรดลีย์คือสิ่งที่ทางเจอร์เกนคล็อปนั้นกำลังมองหาอยู่พอดิบพอดี ดังนั้นผมมองว่าเจอร์เกนคล็อปน่าจะไม่มีความเป็นกังวลอีกต่อไปแล้ว ถ้าหากจะโยกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ย้ายขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลางและผมก็เชื่อได้ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นน่าจะจะสบายใจเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันเพราะไม่จำเป็นจะต้องไปพะวงเกี่ยวกับการช่วยเล่นเกมรับและไต่ตักดินให้กับทีมอีกต่อแล้ว และนี่ถือเป็นการค้นพบที่ยอดเยี่ยมมากๆและผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไปได้สวยกับแบ็คขวาดาวรุ่งรายนี้อย่างแน่นอน สายข่าววงในเผยอังเดรกำลังรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่ตัดสินใจย้ายซับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ทั้งๆมีข้อเสนอยื่นมาที่ตัวเขาแล้ว กลายเป็นมหากาพย์ความเศร้าเคล้าน้ำตากันเล็กน้อยนะครับกำลังงอการย้ายทีมของอังเดรทรินดาเดที่ดูเหมือนว่าโชคชะตาของเขานั้นกำลังเล่นตลกกับตัวเขายังงับนั่งรถไฟเหาะตีลังกาที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของอังเดรนั้นก็น่าจะพอทราบชะตากรรมแล้วว่าอาจจะไม่ได้ย้ายมาค้าแข้งในลีกยุโรป ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เกือบที่จะแน่นอนแล้วนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ยังไม่มีมาโมสรไหนในยุโรปยื่นข้อเอ สนอที่จริงจังมาที่ตัวของเขาเลยแม้แต่รายเดียวและข่าวการเชื่อมโยงการย้ายทีมของเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะเงียบไปหมดแล้ว และก็ไม่หมอทีมไหนแสดงความสนใจอยู่ด้วยเช่นเดียวกันโดยรายงานนี้มาจากสปอร์ตวิทนิสได้ออกมารายงานข่าวว่าเป็นที่รู้กันดีว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้เคยมีช่วงเวลาที่อยากได้ตัวอังเดรเข้าสู่ทีมในฐานะกองงอกลางรายใหม่เป็นอย่างมากเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้ว และในตอนนั้นทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับทางฟลูมิเนนเซ่พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย แต่ก็เป็นทางด้านของฟลูมิเนเซ่นั้นเลือกที่จะตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวของทางลิเวอร์พูลทิ้งไปเป็นการชั่วคราวและทางฟลูมิเนเซ่นเซ่นก็ได้ไปกล่อมให้อังเดรอยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปจนถึงหลังจบฤดูกาลนี้โดยเป้าหมายยอของฟลูมิเนเซ่นั้นคือการให้อังเดรอยู่ช่วยทีมคว้าแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสเข้าสู่สโมสรให้ได้เสียบก่อนและหลังจากนั้นทางสโมสรก็จะยินดีปล่อยอังเดรออกจากทีมไปโดยไม่มีเงื่อนไขโดยทางด้านของวิกเตอร์เลซ่าซึ่งเป็นสายข่าววงในของสโมสรฟลูมิเนเซ่นั้นก็ได้ออกมาให้ข่าวที่น่าสนใจว่า ในตอนนี้ทางด้านของอังเดรนั้นน่าจะกำลังรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่ยอมตัดสินใจเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ที่ในตอนนั้นทางลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอมาที่ตัวของเขาและบอกว่าอยากได้ตัวเขานั้นไปร่วมทีมเป็นอย่างมาก แต่ตัวของอังเดรนั้นกลับไปเชื่อคำพูดของสโมสรที่บอกว่าได้มีการพูดคุยกับลิเวอร์พูลไปแล้วว่าให้ติดต่อกลับมาอีกครั้งหลังจบฤดูกาลของลีกบราซิลหรือก็คือในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แต่จนแล้วจนรอดลิเวอร์พูลนั้นก็รอไม่ได้และหันไปคว้าตัววาตารุเอนโดเข้ามาแทนที่ของอังเดรในทันทีและในตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลคงไม่หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของอังเดรอีกต่อไปแล้ว และในตอนนี้ขงามกังวลและความรู้สึกเสียดายกับโอกาสที่ตัวของเขานั้นจะได้ย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรใหญ่ของยุโรปอย่างลิเวอร์พูลมันก็ได้จบสิ้นลงไปแล้ว แถมสโมสรอื่นๆที่เล็กกว่าก็ไม่มีเลยที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองกลางทีมชาติบราซิลรายนี้ไปร่วมทัพโดยสายข่าวรายนี้อ้างว่าในตอนนี้ตัวของอังเดรนั้นกำลังโทษตัวเองที่ตัดสินใจผิดพลาด โดยไม่ยอมเลือกอนาคตของตัวเองแต่กลับเลือกการอยู่ช่วยเหลือต้นสังกัดฟลูมิเนเซ่เพื่อคว้าความสำเร็จ ในฤดูกาลนี้แน่นอนว่ามันถือเป็นเกียรติประวัติที่ดีของอังเดรกับฟลูมิเนเซ่แต่โอกาสที่จะได้ย้ายยอไปค้าแข้งกับทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปมันได้จบลงแล้วซึ่งนั่นมีความเป็นไปได้ที่อังเดรจะต้องได้อยู่ค้าแข้งกับฟลูมิเนเซ่ต่อไปอย่างน้อยก็จนกว่าจะเข้าสู่ช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์แล้วค่อยมารอลุ้นกันอีกทีว่าจะมีสโมสรไหนบ้างที่อยากจะได้ตัวเค หานั้นไปร่วมทัพแต่ก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นคงไม่น่าที่จะกลับมาให้ความสนใจในตัวของอังเดรอีกต่อไปแล้ว เพราะถือได้ว่ากองกลางลิเวอร์พูลชุดนี้มีความแข็งแกร่งและสามารถยืนระยะได้แบบยาวๆ ลิเวอร์พูลสนไหม เจาะปาลินยาพูดแล้วว่าต้องการย้ายออกจากฟูแล่มแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่ลงมีรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับดินการย้ายทีมของเจาะปาลินยานักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจมาโดยตลอดตั้งแต่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วจนมาถึงช่วงตลาดหน้าหนาวปีนี้แต่จนถึงตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมในดินนี้แต่อย่างใดและเป็นเพียงแค่ความสนใจในรูปแบบเฝ้าติดตามสถานการณ์เท่านั้น โดยเหตุผลสำคัญนั้นมาจากการที่กองกลางตัวรับชาวโปรตุเกสรายนี้ไม่ใช่นักเตะที่ตรงตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลและต้องการนั่นเองโดยล่าสุดเมื่อวานนี้ได้มีรายงานจากฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กสายข่าวชื่อชาวเยอรมันก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ทำการถอนตัวออกมาจากดินการย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นยืนยันว่าทีมของพวกเขานั้นชื่นชอบในตัวของจอปาลินยาเป็นอย่างมาก แต่จากการที่ทางด้านของฟูแล่มต้นสังกัดได้ตั้งราคาขายจอปาลินยาเอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นั้นทำให้ทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นมองว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไปและไม่สามารถร่วมงานกันได้ จึงได้ทำการถอนตัวออกมาจากดินนี้ในที่สุดซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้ไม่เหลือทีมไหนอีกต่อไปแล้วที่แสดงความสนใจในตัวของจอปาลินยาอยู่ในเวลานี้รวมไปถึงลิเวอร์พูลของพวกเราด้วยอีกทีมแต่ถึงอย่างนั้นก็ได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ล่าสุดของจอปาลินยากองกลางจากสโมสรฟูแล่มโดยตัวของเขานั้นยอมรับว่า ในตอนนี้ตัวของผมยังไม่มั่นใจถึงอนาคตของสโมสรฟูแล่มเท่าไหร่นัก แต่อนาคตของผมกับสโมสรแห่งนี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆผมพูดเสมอว่าผมรักแฟนบอลฟูแล่มเป็นอย่างมากและขอบคุณที่ให้กำลังใจผมและเพื่อนร่วมทีมมาอย่างยาวนาน และผมก็รู้ดีว่าสักวันหนึ่งผมก็คงจะต้องย้ายออกจากฟูแล่ม แต่สำหรับในตอนนี้ผมอยากทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้ ผมเป็นมืออาชีพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าหากผมจะทำอะไรผมก็จะทำแบบมืออาชีพแน่นอนว่าสำหรับลิเวอร์พูลนั้นเคยมีความสนใจเป็นอย่างมากที่อยากจะคว้าตัวจอกปาลินยาไปร่วมทัพแต่ก็เป็นทางด้านของสโมสรฟูแล่มที่ตั้งราคาขายนักเตะรายนี้เอาไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งทางลิเวอร์พูลมองว่าเป็นราคาที่ถูกโกงค่าตัวที่แพงจนเกินไป รวมไปถึงการที่ในตอนนี้จอกปาลินยานั้นมีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วซึ่งนั่นจะทำให้ช่วงเวลาการค้าแข้งของเขานั้นไม่ยาวนาน จึงไม่ตรงตามสเปคของทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนั่นเอง และจากการที่ในตอนนี้ทางสโมสรฟูมได้ถอนตัวออกมาจากดินการย้ายทีมของอังเดรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ทำให้เชื่อได้ว่าจอปาลินยานั้นน่าจะไม่ได้ย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนแต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วนั้นก็ถือได้ว่ายังไม่ได้ถอนตัวออกมาจากดินนี้อย่างเป็นทางการแต่อย่างใดแต่ถ้าจะให้ลิเวอร์พูลหวนกลับไปให้ความสนใจในตัวของจอปาลินยาอีกครั้งแล้วหลักก็ค่าตัวที่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์นั้น ถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล ดังนั้นต้องมารอดูสถานการณ์ของลิเวอร์พูลต่อไปว่า ในเมื่อตัวของจอปาลินยาออกมาพูดแล้วว่า ต้องการที่จะย้ายทีมลิเวอร์พูลของเรานั้น จะเอาอย่างไรดีสำหรับดินนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ